ครับท่านผู้ชม หลังจาก 67 เลขน้องแต้วออกตรงๆ เต็มๆ นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้พ่อเทืองจะพาพี่พาน้องเดินทางไปอำเภอพุทไธสงอีกครั้งหนึ่ง ไปติดตามตัวเลขกับน้องแต้ว ไปฟังเบิ่งความฝัน ได้ยินว่าฝันได้สามตัวแดงๆ ครับผมเนาะ แต่ว่าจะเป็นเลขตัวใดชุดใด เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาพี่พาน้องเดินทางไปอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม กราบสวัสดี FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคนเนาะครับผมเนาะ กะก่อนเฮาจะไปเบิ่งไปชม หรือว่าไปฟังจากปากน้องแต้ว กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล แล้วก็ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 นำเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อว่า YouTube เพิ่นจะได้เปิดการมองเห็น ช่วงนี้พ่อเทืองถูกปิดการมองเห็นอยู่นะครับผมเนาะ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ครับผม ให้แอดมินของเฮามีกำลังใจเนาะครับผมเนาะ เดินทางไปหาคลิปให้พี่ให้น้อง ไปครับท่านผู้ชม ไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าน้องแต้วจะว่าจังใด เลขสามตัวเป็นตัวใด จะไปฟังชัดๆ จากปากน้องแต้วนำกันเลยครับผม
บางท่านเพิ่นก็ว่า โอ้ย น้องแต้วตอนเวลาอันซื้อนำก็บ่ถืก เวลาอันบ่ได้ตามพะนี่ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังค่ะ ก็ติดตาม ฝากกดติดตามน้องแต้วไปเรื่อยๆ แหน่เด้อค่ะ ก็ให้กำลังใจน้องแต้วเนาะค่ะ คือตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะ ก็คือการเป็นแบบว่าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ก็
ครับ
คือว่าเฮาเป็นบุญเนาะค่ะ เป็นบุญ เป็นวาสนาเนาะค่ะ ได้มีโชคมีลาภนำกัน
ครับ เป็นงวดที่ผ่านนะครับ งวดหน้าเป็นจังไดเนาะ งวดวันที่ 1 กันยา
ค่ะ วันที่ 1 กันยาเนาะค่ะ ตรงนี้มื้อแลงมากับแต้วก็มาฝันแล้วเนาะค่ะ ตรงนี้มื้อแลงมาแต้วก็มาฝันว่า คือเอาตอนนั้นก็เนาะ เพราะว่าเอาที่ว่าเนิ่นๆ เนาะ ตอนที่เฮาคุยกันเนาะ ตอนก่อนสิปล่อยเลขนั่นแหม
ครับ
แต้วก็ได้เว้าไว้ว่าตัวเลขน่ะของน้องแต้วปล่อยไปนั่น ก็คือจะมี 095 065 เนาะค่ะ แล้วก็แต้วจะวงกลมให้ก็คือ 96 54 แล้วก็ 67 เนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ บัดทีนี้แต้วก็เลยว่า บางคนเนาะค่ะ แต้วก็อาจจะบ่ได้ออกแบบว่าออกสื่อช่องพี่เนาะค่ะ เพราะว่าแต้วก็เลยไปว่าได้เว้ายาวกันจังซี่แหม บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาสัมภาษณ์ว่าน้องแต้วเลข 67 นี่มาแต่ไส ว่าซั่นว่า หนูก็เลยว่าเลข 67 นี่มันเป็นเลขที่แต้วมัก แต้วมักแฮงตัวนี้ ก็เลยว่าจังซี่เนาะ แต่แต้วก็บ่ได้บอกว่าเป็นศาลตาเซตาจันเพิ่นมาให้ เป็นเลขลอยมาเพิ่นมาให้ บัดทีนี้หนูมาย้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ก็คือหนูออกช่องพี่คนสุรินทร์ไปเนาะมื้อนั้นเนาะ ที่เฮาคุยกันแล้วเนาะ ตรงยามมื้อแลงมา หนูก็เลยลั่นปากกับพี่แม่นบ่ว่า คันตัวเลขของแต้วเข้าสามตัวตรง หรือว่าสองตัวตรง ที่ว่าเพิ่นมาให้ตัวเลขของแต้วนี่ แต้วนี่สิเดินทางไปศาลตาจันตาเซ แต้วสิไปบูรณะให้แบบโด่งดังกลับขึ้นมาคือเก่า แต้วว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ
มันก็เลย
เอาสรุปว่า
มันก็เลยออก
ตัวเลขคือ 67 ที่ลงคลิปโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
ก็คือน้องแต้วว่าเลขได้มาจาก
ศาลตาจันตาเซของเฮานั่นล่ะ ค่ะ
เลขศาลตาจัน
แม่นค่ะ เพิ่นมาให้
เพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกกันล่ะค่ะ
ครับ
บัดทีนี้แต้วก็เลยคิดว่า หนึ่ง เพราะว่าส่วนมากของน้องแต้วเนาะค่ะ เป็นเลขที่แบบว่า บางคนก็บอกว่า เอ้า มื้อนั้นคือจั่งหันวงกลมแค่อัน อิหยังเกาะ 96 กับ 54
ครับ
แต่แต้วก็เลยแบบ มันมีความมั่นใจไหมคะ
ครับ
บัดทีนี้แต้วก็เลยเขียนว่าเป็นกันไว้ซะ ที่ว่าแต้วเขียนเป็นกันแม่นบ่ กัน 67 แต่บ่มันบ่ แต้วบ่วงกลมนี่ค่ะ แต้ววงกลมให้เลย
ครับ
ค่ะ แต้ววงกลมให้ก็คือจะมี 96 กับ 54 กับ 67 ค่ะ ตรงๆ
แม่น สามตัว
ค่ะ ใครตัวบ่แตกสามตัวตรง ใครตัวข้างล่างบ่ออก 67 ข้างบนบ่ออก 09
095 เขาเลขหน้าเลยไหน
เขาเลขหน้า
เออ ตรงๆ เลยนี่นั่น
ค่ะ ตรงๆ
095
จ้ะ
867
67 ค่ะ
เออ
ค่ะ
โอ้ เสียดายเนาะ มันน่าจะเอา 867 แล้วก็ 095
ค่ะ ค่ะ
สั่นรวยทั่วประเทศเนาะ
อัน เพราะว่าเวลาเฮามันจ่อเนาะ หนูบอกตรงๆ ว่า มื้อวันที่ 15 เนาะค่ะ แต่ก็บ่แม่นว่าเลขออกแล้วเฮาจั่งมาเว้าเนาะค่ะ ครับ ก็คือว่าทุกอย่างมีหลักฐานเนาะค่ะ บางคนก็บอกว่าคือบ่เห็นคลิป คือบ่เห็นเลขจังซี่เนาะค่ะ ก็กลับคืนย้อนเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าตัวเลขแต้ววงกลมให้อีหลี ลางคนก็บอก
ใช่ครับ
จ้ะ
สามช่องนี่แหละไป
แม่น
ที่น้องแต้ววงกลม
ที่ได้ภาพ
แม่น แม่นค่ะ แม่น
คือโทรสัมภาษณ์น้องแต้วอยู่เนาะ
ค่ะ แม่น ยามมื้อเช้าอีกเด้อค่ะ
อ๋อ ยามเช้าอีก
ยามเช้าอีกเทื่อหนึ่งค่ะ แล้วก็
วันที่ 16
วันที่ 16 อีกเทื่อหนึ่ง ก็สิมีเอาไอ้คนสุรินทร์แม่นบ่ค่ะ แล้วก็จะมีพี่พองๆ ค่ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้
ตอนเช้าของวันที่ 16
จ้ะ แต่เช้าเลย
ที่โทรศัพท์มาถามเอาสด
จ้ะ จ้ะ แต่เช้าอีก บัดทีนี้มื้อวันที่ 15 ที่หนูให้สัมภาษณ์แล้วเนาะ ที่ของไอ้ช่องอิหยังล่ะ หลายๆ ช่องอะล่ะ บัดทีนี้หนูก็เลยว่าจั่งซี้ดอก หนูก็เลยว่าเอาจั่งซี้กันนะ หามีบุญนะ มีดวงบุญวาสนา เว้าตรงๆ เนาะ แต้วนั่น เคยไปขอพรนำเพิ่น ขอพรนำปู่ประกำ ย่าประกำเฮา อยู่วัดอาเจียงไหมคะ
ครับ
หนูเคยไปขอพรเพิ่น หนูเคยไปขอพรเพิ่นก่อนหนูสิไปแตกสามตัวตรงอยู่หั่น หนูไปขอพรเพิ่นว่า หนึ่ง คันตัวเลขผู้ข้าเข้าสามตัวตรง แตกสามตัวตรง ที่ผู้ข้านี่ ที่ผู้ข้าเฮ็ดบุญ หรือว่าเก็บสะสมบุญมา ก็ขอให้ปู่ประกำย่าประกำอยู่นี่ ให้เป็นสักขีพยาน ผู้ข้าสินำของเซ่นไหว้มาถวาย หนูก็ได้รับปากกับเพิ่นเด้ แต่ก็บ่ทันได้ไปดอก บัดทีนี้หนูก็ไปอีกวันที่ 15 เนาะ บัดทีนี้หนูจุดธูปได้ แค่ว่าหนูบ่ได้เอาลงซื่อๆ ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นมื้อจ่อ
ครับ
คือว่ามื้อจ่อคือวันที่ 15 เนี่ยค่ะ มันเป็นมื้อจ่ออีหลี เฮาก็บ่สามารถแบบบอกได้ เพราะว่า 16 ก็เป็นเลขออกแล้วแม่นบ่ค่ะ แต่เขาแบบ อันนี้เนาะ หนูก็ไปจุดธูปขอเพิ่น เดี๋ยวเนาะค่ะ หนูสิให้เบิ่ง หนูไปขอเพิ่น หนูถือทั้งบนทั้งล่างอีหลีนี่ค่ะ ผู้เอาเป็นเนาะค่ะ
ตรงศาลประกำหมู่บ้านสา
อันอยู่วัดอาเจียงเฮาแหมค่ะ วัดอาเจียงแหม
เพิ่นให้หยังก็ เพิ่นให้ 482
482
ที่วัดอาเกียง อยู่บ้านสร้าง
แม่น
482
เนี่ย หนูถ่ายแค่ว่าบ่ชัดซื่อๆ
อ๋อ
428
428
แม่นค่ะ นี่ เนี่ย หนูไปขอเพิ่นมื้อวันที่ 15 นี่
ครับ
เป็นจุดธูป
แม่นค่ะ จุดธูป
ตอนนี้คุณสุรินทร์ได้ลงบ่บุ
บ่ค่ะ บ่ได้ลง บ่ได้ลงจากช่องเลย
บ่ได้ลงจากช่องเลย
แม่นค่ะ
คือน้องแต้วบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ
บ่ได้ให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าอัน แบบว่าเฮาฟ้าวๆเนาะ เพราะว่าหนูไปขอก็คือวันที่ 15 ยามมื้อแลง
ครับ
แล้วพอยามมื้อเช้ามาหนูก็เลยลืมบอก เพราะว่าเดี๋ยวสิเว้าไปหลายก็สิเว้าไปหลายโตแม่นบ่ค่ะ
มันจ่อคือว่าอะไรเนาะ
แม่นค่ะ มันจ่อ บัดนี้หนูก็เลยเอาจั่งซี้ดีกว่า เอาเน้นๆของเฮาเลยดีกว่า ก็คือเป็นวงกลมให้ก็คือจะมี 696 แล้วก็ 54 แล้วก็ 67 ค่ะ
ครับ ก็มาตรงๆ เสียดายแต่ว่าไอ้สามตัวมันเป็นหนาเนาะ
จ้ะ งวดนี้ล่ะ สามตัวตรง แตกค่ะ
นะครับ
น้องแต้วงวดนี้สิไปปล่อยอยู่ไสครับ
อาจจะไปปล่อยเนาะค่ะ ฝาก FC เนาะค่ะ หรือว่าสายบุญเนาะค่ะ จะไปร่วมพิธีเนาะค่ะ จะไปศาลตาเซและตาจันยายมีค่ะ อยู่ที่หลักกิโล จ้ะ หลักกิโลเฮียนของเฮาเนาะค่ะ
ในวันที่
22 ค่ะ
22 กันยานี้ ค่ะ โอ้ 22
22
สิงหา
สิงหา
จ้ะ 22 สิงหา
มื้อนี้ 13 18 แล้ว
18 ค่ะ
นะครับ 3-4 มื้อเนาะ
อาจจะเป็นวันพฤหัส
ครับ
งั้นละมื้อดีเลย วันพฤหัส
น้องแต้วก็สิได้ไปปล่อยอยู่หั่น เพราะว่าขอเลขกับเพิ่นได้เนาะ
แม่นค่ะ ขอเลขกับเพิ่นได้แล้วก็พอเลขออกปุ๊บตกยามมื้อแลงมาเนาะค่ะ
ครับ
ตกยามมื้อแลงมา แต้วก็มาฝันว่าแต้วได้ไปหาเพิ่น ได้ไปทำความสะอาดให้เพิ่น เป็นคล้ายๆว่ายังเป็นศาลเพิ่น แต้วไปทำความสะอาดได้แล้ว แต่บัดทีนี้แต้วก็เลยหันไปว่า อันไปนั่นก็หลายคนอยู่เด้ค่ะ ก็มีสายบุญไปก็หลายคน บัดทีนี้หนูก็เลยว่า หมู่เจ้าเห็นเลขนำข่อยบ่ แต้วว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
บัดทีนี้ บ่ บ่เห็น ใช้เลขตัวใดวะ นี่แหม นี่แหม มีแต้วเห็นผู้เดียว ทุกคนบ่เห็น จ้ะ
ก็เลยได้มา ได้เลขมาจากเพิ่นเท่านั้น ก็เลยสิได้ไปทำพิธีให้เพิ่น
แม่นค่ะ
ก็เลยสิไปเอาของเนี่ยของไปเซ่นไหว้เพิ่นแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ เลขต่องวดก็คือได้แล้วนี่ล่ะ ก็คือเป็นความฝันเลยแหมค่ะ ความฝันที่ว่า คือแต้วว่านี่ล่ะ แต้วฝันว่าแต้วไปทำความสะอาดให้เพิ่น แล้วก็เห็นตัวเลข
ครับ
จ้ะ เพิ่นเขียนให้สามตัวเลย
เขียนให้สามตัวเลย
งวดที่สิมานี่
แม่นค่ะ
อ่ะ ไปพ้อกันอยู่หลัก
หลักกิโลค่ะ
ของวันที่
22 ค่ะ
เดือนสิงหาคมนี้นะครับ สิถึงนี้อยู่บ่จักมื้อนี่แหละ
ค่ะ
เวลาประมาณ
เริ่มตั้งแต่ 5 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
เริ่มตั้งแต่ 5 โมงเช้าเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าตัวเลขงวดที่แล้วได้มาจากนั้น
แม่นค่ะ
ไปบวงสรวงเพิ่น
แม่นค่ะ
เอาของเซ่นไหว้ไปให้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
นะครับ ตัวเลขก็สิเอาเลขไปปล่อยมื้อนั้นนะ
แม่นค่ะ
ใน
รอ
ตัวแรกนะครับ แล้วก็รอโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
รอพี่น้องเนี่ยเนาะ รอพี่น้องมาหลายๆ คนเนาะ
แม่นค่ะ รอพี่น้องมาหลายๆ ก่อนเนาะค่ะ อดใจรอเนาะค่ะ
เริ่มตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไป
ค่ะ
5 โมง
ค่ะ บ่แม่นว่าน้องแต้วบ่อยากให้เด้ มันก็อยากให้อยู่ แต่แบบเอาความมั่นใจแหมค่ะ ก็ FC ก็อย่าว่าแต้วเนาะค่ะ บาง คือจั่งอันคอมเมนต์มา เพราะว่าหนูลงเมื่อวานเนาะค่ะ หนูบอกว่าหนูจะเดินทางไปเนาะค่ะ วันที่ 22 แต่ก็มี FC บางท่านเพิ่นบอกว่า ถ้าจะปล่อยทำไมไม่ปล่อยเลย เออ ทำไมต้องไปรอวันนั้นวันนี้ คือทุกอย่างเนาะค่ะ เฮาต้องมีพิธีเด้อค่ะ
ต้องมีเวลาของมันเนาะ
ค่ะ แม่น อีกอย่างหนึ่งเนาะ น้องแต้วเคยบอกอยู่ตลอดเนาะค่ะ หนึ่ง คันเลขเฮาบ่มั่นใจ แต้วจะบ่ปล่อย
ครับ
ถ้าบ่มีความมั่นใจเนาะค่ะ แต้วก็จะบ่อยากให้ปล่อย แล้วอยากให้ FC แบบว่า เอาไปเสี่ยงแบบอันนี้นะ คือเอาแบบความมั่นใจอีหลีแหม เอาตัวมักที่เฮามักอีหลีหั้นนะ
ครับ
จ้ะ
ท้ายสุดมีหยังฝาก FC เนี่ยครับน้องแต้ว
ค่ะ ท้ายสุดเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็สำหรับ FC เนาะค่ะ เพิ่นอยากจะเดินทางมา ก็เดินทางมาได้เนาะค่ะ วันที่ 22 สิงหาเนาะค่ะ มาพ้อกันเนาะค่ะ ที่หลักกิโล สำหรับมื้อนี้ก็แต้วก็มีตัวเลขฝากอยู่ ก็เอาตัวเดียวไปก่อน
ให้อย่างเดียวหนึ่งว่าจะให้ตัวเดียวไปก่อน
เออ งั้นเดี๋ยวเราก็เอาตัวเดียวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ก็จะมีอยู่ มีอยู่ค่ะ มีแถม
มีอยู่เจ็ด
จ้ะ ก็สิเจ็ดเนี่ยเท่านั้นล่ะ
ไอ้เจ็ดนี่หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อย
หลักสิบค่ะ
หลักสิบ หลักสิบ เลขเจ็ดเนาะ
จ้ะ
น้องแต้วให้มาก่อนเด้อ ตัวหนึ่งเด้อ
ครับ
เจ็ด แต่ว่าวันที่ 22 เดี๋ยวเอาสามโต้สองโต้
แม่นค่ะ ปล่อยเลยค่ะ ก็บ่มีการว่าอักไว้อันนี้ไว้เนาะค่ะ แบบว่าก็ขอเวลาให้น้องแต้วแบบว่าเอาความมั่นใจก่อนเนาะค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มาให้ตัวเลข มันสิเป็นจั่งใดในความฝัน มันสิแม่นบ่ ก็ขอให้แต้วได้ไปทำพิธี ให้ไปเว้าไปหยังกับเพิ่น ได้ไปขอเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
คันเพิ่นสิโปรดเมตตาเฮาอีหลี ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาล่ะค่ะ เฮาไปแบบในทางที่ดีเนาะค่ะ เฮาไปแบบว่าอยากไปสร้าง หรือว่าเพิ่นอยากให้เฮาไปเฮ็ดไปสร้าง เพิ่นอยากให้เฮามีชื่อมีเสียง ครับ เพิ่นก็สิให้แตกสามโตและสองโตนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
เอาเฮ็ดดีก็ได้ดีเท่าไหร่เนาะ
แม่นค่ะ
น้องแต้วฝาก
ปล่อยพร้อมกันทีเดียว
ทีเดียว
นะครับ บ่ต้องมา
น้องแต้วขอชวนพี่น้องให้ไปกันมื้อนั้น
ค่ะ
แล้วก็บอกเวลาเพิ่นนะ
ค่ะ ก็เชิญชวนพี่น้อง FC สายบุญเนาะค่ะ พ่อแม่ FC สายบุญ มื้อนั้นเนาะค่ะ วันที่ 22 เนาะค่ะ สิงหาแต้วจะเดินทางไปหลักกิโลค่ะ หลักกิโลเฮียนของเฮานั่นล่ะ ศาลตาเซตาจันยายนีของเฮาเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่เคยมีโชคมีลาภกับเพิ่นเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะ ไปร่วมทำบุญนำกัน หรือว่าจะไปเป็นสะพานบุญนำกัน หรือจะไปร่วมงานนำกันเนาะค่ะ ไปขอพรเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่หั่นศาลตาเซตาจันของเฮาเพิ่นก็เคยเฮ็ดให้ทุกท่าน หรือว่าหลายๆ ท่านเนาะค่ะ ได้เบิดหนี้เบิดสิน ได้มีชื่อมีเสียง
ครับ
ก็ย้อนเพิ่นเนาะค่ะ หนึ่งเฮาก็อย่าไปถิ่มเพิ่นเนาะค่ะ สิ่งที่เพิ่นมาหาน้องแต้ว เพิ่นอาจจะเห็นว่าเฮานี่เป็นคนมีเส้นผู้หนึ่ง เพิ่นเลยอยากมาสื่อนั่นน่ะเนาะ ความหมายเพิ่นอยากให้เฮามาไปแบบบูรณะ
ครับ
อย่าให้แบบศาลเพิ่นเงียบเหงา
ครับ
เว้าตรงๆ นะคะ
ครับ
จ้า ก็สำหรับท่านใดที่ว่า FC เนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นมาบ่ได้ หรือว่า FC ที่เพิ่นถืกเลขนำแต้วเนาะค่ะ
ครับ
จะซอยแต้วเป็นค่าน้ำมัน หรือเป็นค่าของเครื่องเซ่นไหว้เนาะค่ะ ต่างๆ เนาะค่ะ
ครับ
ก็โทรมาหาแต้วได้เนาะค่ะ หรือว่าเดี๋ยวแต้วจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะเชิญมาร่วมทำบุญนำกันได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
เอาบอกเบอร์โทรน้องแต้วไว้ก่อนแม่ เดี๋ยวให้ FC โทรหา
จ้ะ
เขียน
เบอร์ แต้วบอกเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร 082 เอาเบอร์ไลน์ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่า
เบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์
ค่ะ
82
082 530
530
8983 ค่ะ
8983
จ้ะ
เบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์บ่
อันนี้เบอร์ไลน์ค่ะมันโทรได้อยู่แต่แบบว่าแต้วจะบ่ค่อยตอบเร็วคือไลน์เนาะค่ะ
ครับ
เบอร์ไลน์ต่างหากค่ะ เดี๋ยวเบอร์ไลน์อีกเบอร์
เบอร์ไลน์
063
063
746
746
2840
2840
จ้ะ
ครับ
ฮ้อนแน่เด้อ FC
ได้เด้อเนาะ
ติดต่อผ่านน้องแต้วเนาะ บ่ต้องมาผ่านผมเนาะ นะครับ
ติดต่อผ่านน้องแต้วเลยนะครับ ไปร่วมพิธีหรือว่าสิ
ครับ
ในใจแต้ว แต้วอยากเชิญชวนสายบุญล่ะค่ะ ไปร่วมพิธีนำกัน
ครับ
เราจะได้บูรณะเนาะค่ะ ตรงใดเพิ่นขาดเหลือ หรือว่าส่วนใดเพิ่นอยาก ดีบ่ดีก็หามีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าของหมู่นี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าต้องแบบถ้าแต้วก็ได้ อาจจะทุกคนอาจจะมีดวงก็ได้จังซี้นะ ค่ะ
ครับ ก็นะครับ ติดต่อมาผ่านน้องแต้วโดยตรงนะครับ ก็เบอร์บนนี่เป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากโทรไลน์ก็แอดมาเบอร์ข้างล่างนะครับ
ครับ
0637462840 นะครับผม
ค่ะ
น้องแต้วมีพิเศษให้ เดี๋ยวผมสิเขียนให้หน่อยหนึ่ง พิเศษ
พิเศษ
มีพิเศษให้
มีเหรอวะ
มีพิเศษ
พิเศษ
เออ
ค่ะ
เอาติดถ่ายเดี๋ยวตัวนี้พิเศษ
ค่ะ พิเศษเนาะค่ะ
เดี๋ยววงกลมให้พร้อมหน่อยหนึ่ง
เออ เออ ก็นี่แหละมันจะถือกัน
พิเศษ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเป็นมาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเด้อ หรือว่าจะซอยแต้วเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน
ครับ
หรือว่าจะเป็นของเครื่องเซ่นไหว้เพิ่นต่างๆ เนาะค่ะ
ครับ โทรไปหาน้องแต้วได้น้องแต้วเนาะ
จ้า ค่ะ
ทางเบอร์ทางใต้นี่แหละ เบอร์ไลน์
ค่ะ
นะครับ
สิมีโรงทาน
โรงทานตอนนี้
แต่เดี๋ยวเอาสีดีกว่า เอาไว้ เอาตัวนี้เข้าไปปล่อยตัวเลขก่อนเนาะ
จ้า
โรงทานอาจจะแตกบึ้มมากขึ้น
เอาให้ตัวเลขเฮาแตกซะก่อน
แตกก่อน
เออ โรงทานก็จั่งว่ากัน ให้ตัวเลขเฮาแตกซะก่อนค่ะ
นะครับ นะครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอบคุณน้องแต้วเนาะนะครับ ที่มาเว้าสู่ฟังนะครับ ถึงแม้ว่าเลขสิได้มาตัวเดียว เดี๋ยวเฮาไปเอาพร้อมกัน ทุกๆ ช่องในวันที่ 22 สิงหา ครับ อยู่ที่หลักกิโลเฮียนเนาะ
ครับ
นะครับ ขอบคุณน้องแต้ว
ขอให้ FC มาหลายๆ ด้วยครับเด้อ มื้อนั้นแม่นเลย
ครับ
มาแต่ซื้อหม่องจอดรถก็หลาย หม่องจอดรถหลายอยู่เนาะ
ครับ
ส่วนหลักกิโลห้องน้ำมีอยู่สามห้อง
ครับผม
นะครับ ก็ไป
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย
ติดถนนใหญ่พี่น้อง
ครับ
จ้า
ถนนใหญ่
สะดวกสบายอิหยังก็แบบว่าแบบราบรื่นเบิดเนาะค่ะ อยู่หั่นก็ได้ ก็อยากเชิญชวน FC นะคะ ไปนำกันเด้อค่ะ ไปร่วมพิธีนำกัน
ครับ ไปหลายๆ
จ้า ไปหลายๆ เด้อ FC เอ้ย ถือว่าไปเป็นสะพานบุญนำกันค่ะ
ครับ
จ้า
ไปเอาโชคเอาลาภ
ไปเอาโชคเอาลาภนำกันค่ะ บ่แน่เด้ หามีผู้ใดผู้หนึ่งถืกรางวัลที่ 1
ครับ
จ้า มันบ่แน่บ่นอนเด้
น้องแต้วบอกเวลาเพิ่นแหน่ เพื่อสิเพิ่นสิไปเวลาใด ตอนสิจบคลิป
จ้า เวลานั้นแต้วสิเดินทางไปฮอดก็ประมาณ 11 โมง
ค่ะ 11 โมงไปฮอดหั่นนะครับ
ค่ะ
จบแล้ว
11 โมงของวันที่ 22
ค่ะ
สิงหาคม
ครับผม
นะครับ
ขออนุญาต
นะครับ
ขอบคุณน้องแต้ว
ค่ะ
ขอบคุณน้องแต้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ